จังหวัดอุบลราชธานีประชุมสัมมนาการสร้างความเข้มแข็งขององค์กรเครือข่ายชาวพุทธและการพัฒนาศักยภาพนิสิตคณะพุทธศาสตร์สู่การเผยแผ่พระพุทธศาสนาในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด วันที่ สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา เก้านาฬิกา ที่ห้องประชุมอาคารปฏิบัติธรรม มหาวิทยาลัยจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย วิทยาเขตอุบลราชธานี ตำบลกระโสบ อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์ ร่วมกับคณะพุทธศาสตร์ มหาวิทยาลัย มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย วิทยาเขตอุบลราชธานี มูลนิธิบุรพาจารย์หลวงปู่มั่นภูริทัตโต โรงเรียนปริยัติธรรมเขตเก้า เครือข่ายภาคประชาชน จัดโครงการประชุมสัมมนา การสร้างความเข้มแข็งขององค์กร เครือข่ายชาวพุทธ และการพัฒนาศักยภาพนิสิตคณะพุทธศาสตร์สู่การเผยแผ่พระพุทธศาสนาในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด โดยมีพระราชยานวัชรชิโนภาสวิ พระอาจารย์ต้น ประธานสถานศึกษาธรรม ป่านาโศกหัง ตำบลหนองสามสี อำเภอเสนางคณิคม จังหวัดอำนาจเจริญ เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ ว่าที่พันตรีอดิศักดิ์น้อยสุวรรณ ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีเป็นประธานฝ่ายฆราวาสการจัดประชุมสัมมนาในครั้งนี้จัดขึ้นเพื่อมุ่งเน้นการพัฒนาศักยภาพนิสิตคณะพุทธศาสตร์ สู่การเผยแผ่พระพุทธศาสนาในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เพื่อพัฒนาและยกระดับการเรียนการสอนพุทธศาสตร์ให้มีคุณภาพ รู้เท่าทันเหตุการณ์ปัจจุบัน และสอดคล้องกับบริบททางสังคมปัจจุบัน โดยบูรณาการหลักธรรมทางพระพุทธศาสนากับศาสตร์สมัยใหม่ เพื่อส่งเสริมการวิจัยและสร้างองค์ความรู้ใหม่ทางพุทธศาสตร์ที่สามารถนำไปประยุกต์ใช้ในการแก้ปัญหาและพัฒนาสังคมได้อย่างเป็นรูปธรรม และเพื่อผลิตบัณฑิตให้มีความรู้และสามารถทั้งด้านพุทธศาสตร์กับศาสตร์สมัยใหม่ ตามกรอบคุณวุฒิ ห้า ด้าน สามารถเป็นผู้นำในการเผยแผ่และประยุกต์ใช้หลักพุทธธรรม เพื่อพัฒนาชุมชนอย่างยั่งยืน และเพื่อให้สอดคล้องกับยุทธศาสตร์ที่หนึ่ง มุ่งเน้นการจัดการศึกษาพัฒนาบัณฑิตให้มีสติปัญญาและคุณธรรมนำชีวิต นอกจากนี้ยังได้รับการสนับสนุนจากภาคีเครือข่ายชาวพุทธ สี่ จังหวัดประกอบด้วย จังหวัดศรีสะเกษ จังหวัดยโสธร จังหวัดอำนาจเจริญ และจังหวัดอุบลราชธานี และองค์กรภาคประชาชนในจังหวัดอุบลราชธานี สนับสนุนงบประมาณในการดำเนินการ มีสมาคมแม่ดีเด่นแห่งชาติ สมาคมสตรีนักธุรกิจและวิชาชีพแห่งประเทศไทยประจำจังหวัดอุบลราชธานี สมาคมอาสาสมัครรักษาดินแดน สโมสรไลออนนครอุบล มูลนิธิบูรพาจารย์เพื่อสันติภาพ และมูลนิธิหลวงปู่มั่นอุบลราชธานี
ทั้งที่วันนั้น คนคนนั้นไม่ได้ จะสร้างความทุกข์ในชนิดที่เรียกว่าความทุกข์อย่างหนักหน่วงที่นำเข้าไปสู่การจบชีวิตตัวเองได้ แสดงสู่การแก้ไขและเปลี่ยนแปลงจิตเขาให้ดีได้ ต้องเกิดกระบวนการการทางศาสนาเนี่ย